ตลาดปลา TSUKiji ครับผม วันนี้ตื่นมากิน sushi แต่เช้าก็คนไม่เยอะนะฮะ ดูคิวแล้วก่อน หมดแล้ว คิว แล้วแม่งเสือกมีอีกก้อนหนึ่ง บ้าคลั่งมาก ก้อนที่สองยังไม่หมดแม่งมีก้อนสามนี่ครับ
อะไร
<laughs> เย็ดเค
ตื่นตีสี่เพื่อการนี้ Thank you. Can we sit here? Can we sit here? Thank you.
อ๋อมีในชั้นข้างในสุดเลย sorry
Thank you.
อืม
โอเคหวาน เจพูดภาษาไทยด้วยค่ะ นิดหน่อยบอกว่าอันนี้ไม่ต้องจิ้มซอส
ทำไมไม่ต้องจิ้มซอส
เขาเมื่อกี้เชฟบอกว่าไม่ต้องจิ้มซอส สดมากเลยอะแบบละลายในปากเลยอะ
はい。
อร่อยนุ่มมาก เชฟจะเช็ดโต๊ะก่อนทุกครั้งนะคะ
This two.
ฟูบุ ไม่ต้องจิ้มซอสเหมือนเดิม อันนี้จะเอาเกลือแปะมาแล้วก็ทาด้วยมะนาวนะคะ
อ่า not not
ซุปมิโซะจะมีเป็นเนื้อปลาด้วยนะ ไม่ไม่ได้เหมือนบ้านเราที่จะแบบใส่แบบเต้าหู้อะไรเงี้ย อร่อยอร่อย กินไม่ได้ กินไม่ได้ <laughs> but but this one is กินได้ <laughs> <laughs> Thank you.
えい、はいだ。
อูนิ อูนิ
なんつうのお姉さん、なんつうの。
ครั้งแรก
お、そうだよ。そんなわけないじゃないですか。
อืม
いくつに見えてんのお姉さん、このおばさんのこと。おばあさん。
อืม
อร่อย อร่อยไหมหวานหวาน
ไม่ขมไม่คาว
俺、うちのひい
เคยกิน
ไม่ขมไม่คาวมันมัน
ばあちゃんはもっと素敵だったと思う。
เคยกินแล้วมันขม มันจะมีความขมแต่อันนี้ไม่ขมเลย ไม่ขมเลย
すごい
หวานด้วย
なあ、またそんなアジ、えー、ホースマクロ、アジ。
อาจิ
อ๋ออาจิโอเค
มาคุโระ
はい、えー、チーユー
โอ้ยน่ากิน
シー
น่ากินมากเลยอ่ะ
ミシ ウィ
What that? มีชีวิต
まあミシウィ
Yes มีชีวิต
えいよ
Thank you. โอ้ยดิ้นดุกดิกเลย It's still alive เป็นหอยสักอย่างอ่ะ
ミシウィここで
ถ้ากินขิงหมดก็
ここでやめ
เชฟเขาก็จะหยิบมาเพิ่มให้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องขอเขาจะแบบเช็คดีมาก
やめなさいやめなさいやめなさい。はい、tuna。
ทูน่า
ไม่ต้องจิ้มซอส
ไม่ต้องจิ้มซอส
ไม่ต้องจิ้มซอสはい、ใส่เขียว
Your personality is so Thai.
タナタナはい、tuna これでいい。はい、えー、 cutlass fish シーユーティー cutlass
ครับ
from Tokyo Bay。
อ่า Tokyo Bay.
はい、えー、アータイ
Thank you.
アータイはい、
อันนี้เชฟบอกว่า
ユーシー
ต้องจิ้มซอส
いい、はいま
เชฟบอกปลาไหลอิตาลี
はい
ไม่มา
はい。
คำสุดท้ายเขาจะมีเป็นเมนู à la carte มาให้เลือกเราก็เลือกได้หนึ่งชิ้น แต่ตอนนี้มันเป็นเก้าเลือกหนึ่งเนาะ Fatty tuna อุ้ยหน้าเธอแดงมากเลย
โอโทโรเออทำไมไม่รู้อ่ะ
お姉さんありがとうね。
เป็นไรไม่รู้หน้าแดงมากเลยอ่ะ
ごめんね。
มันร้อนๆอ่ะ
ความ ความดันขึ้น
頑張ってね。
กินอูนิ
はい。
กินอูนิแล้วความดันขึ้น
กินหอย
はーい、さよなら。
กินหอยแล้วปึงปัง
はーい。
หอยเม่น หอยเม่น
バイ。
กินอสุจิหอยเม่น
อันนี้คือ ท้องของปลาทูน่า
Thank you. Ron Ron.
動かないね。動かない。
<laughs>
No moving. うわわわわわ、ほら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 。イ エ
Oh Oh my god.
ーイ。イエーイ。
เฮ้ยมันซ่านะ
ミシウィミシウィ
มีชีวิต
มีชีวิต
ミシウィ。
<laughs> Maybe it's already dying. <laughs> ถ้าสั่งกุ้งก็คือเชฟก็จะ The shrimp head yeah it's grill เขาก็จะเผาหัวกุ้งให้กินด้วยนะคะ What do you feel after your brunch?
I'm so happy. I'm full.
It's
おいしい。
โออิชิรู้สึกไงบ้างคะ
อร่อยมาก
มามากเลเวลไหน
อร่อยมากจริงๆแล้วก็มันพูดไม่ถูกว่ะมันแต่มันอร่อยจริงๆว่ะต้องมาลองกินดู ก็ประมาณ เก้าเต็มสิบอ่ะ เกือบสิบเกือบสิบ
รู้สึกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยมาก หกชั่วโมงที่ยืนมาไม่เสียเปล่าเลยแบบ ตอนแรกจะถอดใจแล้วแต่พอกินแล้วแบบ แม่งฟินมากทุกอย่างแบบคือดีงาม ไม่มีอะไรคาวเลย คือเชื่อว่าคนที่ไม่กินของสดก็กินได้ ต้องมาลอง ก่อนกลับเชฟบอกเราว่าลาก่อน เชฟน่ารักมาก อาหารก็อร่อย ชาเขียวยังอร่อยเลยอะ Sushi Dai is the best อร่อยมากจริงๆ ไปกินเถอะ